มันเป็นเหมือนแบบลานบินก็ไม่ใช่ เป็นอนุสาวรีย์เหรอ อ๋อ มันคือเรือเหาะใช่ไหม และเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับ อุบัติเหตุในครั้งนั้นนะครับ มีผู้เสียชีวิต 35 คน โดยมี เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับ วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับ รายการนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยมีพิกัดอะไรที่น่าสนใจสามารถก๊อปพิกัดมาให้เราได้นะครับ หรือท่านผู้ชมนะฮะจะพิมพ์ชื่อที่อยู่ก็ได้นะเดี๋ยวนี้มันพิมพ์หาพิกัดยากอาจจะพิมพ์ชื่อที่อยู่แบบว่าอยากจะพามาดูทุ่งนี้ก็ก๊อปชื่อนี้มาก็ได้นะ เพื่อที่เราจะได้มีพิกัดที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ต้องส่งพิกัดอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้ส่งชื่อก็ได้ลองส่งชื่อกันมานะครับให้บอกพื้นที่ใกล้เคียงก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะให้ผมดูแบบตรงนี้หลังคาสีเหลืองเยอะเลยแล้วมันไม่มีแท็กเนี่ยเราสามารถพิมพ์ชื่อนี้มานะครับ แล้วก็บอกว่าหลังคาสีเหลืองด้านขวาครับอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ลองหยวนๆวิธีการกันดูนะเพื่อที่จะได้ส่งพิกัดกันง่ายขึ้นนะครับ ลองไปสำรวจใน Google Earth Google Map กันดูนะครับโอเคท่านผู้ชมเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับ เรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลย พิกัดแรกของวันนี้ครับจากคุณลาวแอนแคมโบเดียนะครับบอกว่าเหมือนนิงเงนเลยครับพี่แฮชแท็กพิกัดโลกตามใจท่านผู้ชม มีใครนะครับรู้จักนิงเงนบ้างนิงเงนเป็นปีศาจญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในทะเลนะครับ แต่ถ้าเกิดผมดูอันนี้นะครับก้อนน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดนิงเงนเนี่ยมันจะรูปร่างแบบว่ายาวๆหน่อยหรือจริงๆแล้วถ้าเกิดมันเป็นนิงเงนจริงๆเนี่ยเราก็หาเรื่องพิสูจน์มันไม่ได้อยู่ดีนะครับ ข้างๆมีก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ด้วยนะน่าจะลอยไปเรื่อยๆหรือเปล่าพิกัดนี้ก็สามารถมโนกันไปได้นะครับ เรื่องสับปะรดสับปะอะไรเนี่ยถ้าเกิดนี่นิงเงนนี่นิงเงนไป10ตัวเลยเนี่ยก้อนน้ำแข็งเต็มเลยนะฮะพิกัดแรกน่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นจินตนาการนะครับ อยู่ที่ขั้วโลกใต้นั่นเองโอเคท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลย พิกัดต่อมาจากคุณ North Korea Studio บอกว่าพี่ครับมันคือเรือประมงกองเต็มเลยครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลก แล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยครับ เรือเต็มไปหมดเรือประมงอ่ะอุ้ยเฮ้ยทำไมผมมองครั้งแรกแล้วผมรู้สึกขนลุกวะมันยัวเยี้ยจนแบบหน้าขนลุกอ่ะ มันคือเรืออะไรหรอ ที่นี่นะครับคือประเทศมอริเตเนียคือประเทศอะไรไม่รู้จักเป็นแบบสุดขอบของฝั่งแบบทะเลทรายซาฮารานะครับ เนี่ย มีประเทศชื่อนี้ด้วยหรอมอริเตเนียเนี่ยเพิ่งรู้ว่าไม่คุ้นชื่อเลยนะครับ แต่ว่าเรือประมงตรงนี้น่าสยองขวัญมากนะครับ คือดูแล้วมันดูแบบขนลุกอะขอดูหน่อยน่าจะกระโดดลงไปดูได้นะว่ามันเป็นเรือยังไงโอ้โหเป็นเรือประมงนี้เลยเหรอโว้ยอะไรเนี่ยเขาหาปลาเหรอคือแบบถ้าเกิดผมเป็นเรือลำในสุดใช่ไหมแล้วผมอยากจะออกทะเลผมต้องทำยังไงวะผมอยากรู้จริงๆเลยดูดิเนี่ยสมมติเราเป็นเรือลำในสุดอะพี่ครับผมจะออกไปหาปลาครับไปไงวะเนี่ยซึ่งแน่นอนว่ามันน่าจะเป็นเรืออะไรสักอย่างหนึ่งในเรือเขามีโหลเลยด้วยนะอู้แล้วแบบเรือแบบเป็นหมื่นลำอะแน่นอนหมื่นอัพ สุดลูกหูลูกตามองด้านบนนี่โคตรยัวเยียหน้าขนลุกอะไรครับเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับพื้นที่ตรงเนี้ยดิเขาออกไปหาปลากันอย่างเงี้ยหรอไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตรงนี้มันคืออะไรอะแต่ตัวอื่นก็ไม่มีนะมีแค่ที่นี่ที่เดียวด้วยนะว้าวเยอะจนน่าขนลุกเหมือนหนอนแบบกำลังแบบว่าเยอะๆอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับน่าสนใจมากๆใครรู้ข้อมูลโดยละเอียดว่าเรือพวกนี้ไม่ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ให้ข้อมูลกันไปได้เลยนะครับน่าสนใจมากเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาครับจากคุณ N _N KYN __ _ นะครับพี่ๆสถานีอนามัยที่อยู่ใกล้กับเมรุเผาศพค่ะขอออกสักคลิปเธอพี่แฮชแท็กพิกัดโลกตามใจท่านผู้ชมจัดไปเลยนะครับไปดูกันนะครับโอ้โหพิกัดนี้ผังเมืองโคตรแจ๋วที่นี่คือที่ไหนเนี่ยอ๋อพะเยาเหรอในประเทศไทยมีการจัดผังเมืองที่น่าสนใจแบบนี้ด้วยแน่นอนเนี่ยหมู่บ้านแบบนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่ถูกจัดผังเมืองมาแน่ๆเลยตรงกลางเนี่ยจะเป็น วัดแล้วก็อันสถานีอนามัยใช่ไหมที่อยากจะให้ไปดูแต่ลองไปดูซิโอ้นี่ไงเมนนี่ไงโอ้เขาจัดอยู่ใกล้กันเลยนะก็คือถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็วัดบอกพร้อมนะครับพร้อม <laughs> ใกล้เคียงเลยอันนี้เขาจะผังเมืองมานะครับการในการวางแบบว่าเขาวาง อนามัยไว้ตรงนี้วางวัดไว้ตรงนี้อะไรนะคือผ่านการจัดสรรแบบว่าน่าสนใจมากๆเลยสำหรับหมู่บ้านเนี้ยถึงจะดูธุรกันดารก็ตามอยู่ในพะเยานะครับดูดิแตกต่างนี่คือหมู่บ้านเดิมนี่เป็นหมู่บ้านเดิมแล้วเขามาสร้างหมู่บ้านใหม่แล้วบอกได้เลยว่าเป็นหมู่บ้านที่ผมให้เลยนะ 20-30 ปีที่นี่นะครับจะเป็น iconic นะครับคือเป็นเมืองที่พัฒนาขึ้นมาแบบน่าสนใจนะครับในการจัดวางผังเมืองเป็นวงกลมอ่ะเท่มากนะครับแล้วรอบๆวงกลมเนี่ยก็มีแบบว่าบึงน้ำเอาไว้ทำการเกษตรอะไรแบบนี้นะว้าวการจัดผังเมืองที่นี่นี่ตบมือเลยใครอยู่หมู่บ้านนี้คอมเมนต์ไม่หน่อยนะครับอยากจะรู้ข้อมูลมากเลยว่ามาอยู่กันนานหรือยังเป็นงี้มานานแล้วใครเป็นคนจัดผังเมืองเรียกได้ว่าโคตรแจ่มแจ๋วน่าสนใจมากๆมีสถานีตำรวจภูธรตรงนี้ด้วยนะมีสถานีตำรวจอยู่ตรงนี้สถานีตำรวจอยู่ตรงนี้อยู่แบบเหมือนแบบจุดกลางสี่เหลี่ยมตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นเกี่ยวกับโรงเรียนพวกอำเภออะไรแบบนี้นะครับเกี่ยวกับศูนย์กลางทั่วรอบๆเลยก็จะเป็นแบบชาวบ้านหมู่บ้านอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็ไม่แปลกเลยที่อนามัยจะอยู่ข้างเมนนะครับถ้าเกิดจัดสรรมาแบบนี้ว้าว โอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็น่าประมาณนี้ครับเรามาดูที่พิกัดต่อไปเลยพิกัดต่อมาครับจากคุณ Net Second Picture นะครับบอกว่าพี่ครับพาไปดู โรงจอดเรือเหาะเฮดเดนเบิร์กหน่อยครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกแฮชแท็กครั้งที่2นะครับแล้วก็ให้พิกัดมาแล้วก็ไปดูกันเลย ไหนดูดิโรงจอดเรือ มันดูโล่งๆแฮะ มันคืออะไรอ่ะมันเป็นเหมือนแบบลานบินก็ไม่ใช่เป็นอนุสาวรีย์เหรออ๋อมันคือเรือเหาะใช่ไหม เฮดเดนเบิร์กเหรอ โอ้เป็นเรือเหาะเหรอเนี่ย iconic มากเลยจนมีอันนี้นั่นเนี่ย โอ้น่าสนใจ ในขอดูประวัติข้อมูลในวิกิพีเดียเหรอรู้สึกว่าจะเป็นเรือเหาะที่เคยโศกนาฏกรรมนะครับแบบระเบิดนะฮะระเบิดบูมเลยนะฮะมีเสียงให้ฟังด้วยนะระหว่างแบบเกิดเหตุการณ์
It's starting to rain again. The rain has
Folks between the dead passengers streaming around it with the smoking wreckage.
เสียง โบราณ จัดเลย มันจะเป็นเสียงสัมภาษณ์นะเป็นเสียงสดจากที่เกิดเหตุนะครับว้าวถ้าเกิดฟังกันละเอียดละเอียดนี่คือนี่มากเลยนะครับรู้สึกว่าจะมีวิดีโอด้วยนะเนี่ย เฮ้ยวิดีโอตอนเกิดเหตุเหรอ เนี่ยเหรอโอ้มันพังลงมางี้ดิ โอ้ คือมันเกิดเพลิงไหม้แล้วก็ถล่มลงมานะครับเดี๋ยวผมขออ่านแบบคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับขอเวลาสัก10 นาที เอานะครับจากข้อมูลที่ได้ไปลองหาดูแบบคร่าวๆแบบเร็วๆเลยนะเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเฮดเดนเบิร์กนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เรือเหาะที่เกิดโศกนาฏกรรมเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2480 ในเมืองแมนเชสเตอร์และนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาเรือเหาะลำนี้นะครับเป็นเรือเหาะแบบบรรทุกผู้โดยสารแบบสัญชาติเยอรมันนะและสาเหตุที่มันระเบิดนะครับก็มันพยายามจะเทียบท่าที่เสาอากาศที่เป็นที่แบบจอดอะแต่ว่าเกิดข้อผิดพลาดนะเหมือนจะไปชน และเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับอุบัติเหตุในครั้งนั้นนะครับมีผู้เสียชีวิต35คนโดยมีผู้โดยสาร13คนและลูกเรือ22คนจากคนบนเครื่องทั้งหมดเนี่ย97คนรวมทั้ง97คนเนี่ยก็มีผู้โดยสาร36แล้วก็มีลูกเรืออยู่61คนนอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีคนมาเสียชีวิตบนพื้นเนี่ยอีก1คนนะไม่มั่นใจว่ากระโดดหนีลงมาหรือว่าอะไรนะครับนี่คือข้อมูลนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบบข้อมูลละเอียดละเอียดจริงๆเนี่ยมันยาวแบบเป็นหางว่าวเลยนะอาจจะต้องไปสรุปในพิกัดลึกลับอะไรเงี้ยทำเป็นข้อมูลลึกๆอีกทีหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ยเป็นการวิเคราะห์นะครับส่วนพิกัดรอบโลกเนี่ยอาจจะสรุปข้อมูลไวๆได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้จากคุณวิกเก็ตวูแมนนะครับบอกว่าพี่ครับผมเจอพาซ่าล้างที่ภาคเหนือแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กอยากออกช่องแฮชแท็กยังไม่ได้ออกทุก EP นะครับจัดไปเลยพาซ่าล้างในเชียงใหม่หรอไม่ใช่ดิเชียงรายเฮ้อ ไหนดูซิ ที่นี่เหรออันนี้มันเคยเป็นพาซ่าเหรอมันเป็นเหมือนบ้านจัดสรรเลย คนพื้นที่ก็น่าจะรู้นะมันอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นห้างพาซ่าแบบดูหนังอะไรสมัยก่อนเหรอไม่มั่นใจแต่มันล้างจริงนะ ดูดิมันจะกัดด้านในอาจจะเป็นบ้านคนก็ได้นะบ้านคนที่ยังสร้างไม่เสร็จอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ล้อมรั้วไว้ผมไม่มั่นใจคนพื้นที่ช่วยมาบอกหน่อยว่ามันคืออะไรครับแต่พื้นที่ที่เป็นตึกร้างอะไรแบบนี้ก็จะไม่เห็นบ่อยๆในหลายๆที่นะครับคนพื้นที่น่าจะรู้ดีสุดสำหรับพิกัดนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันใครที่ชื่นชอบรายการพิกัดรอบโลกนะครับที่จะพาไปดูอะไรที่น่าสนใจรอบโลกเนี่ยก็สามารถกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เลยนะครับจะได้มี EP ต่อๆไปแล้วก็เคยมีอะไรที่น่าสนใจนะครับก็สามารถไปหาพิกัดจากทั่วโลกแล้วก็เอามาส่งให้เราดูได้นะครับเพื่อจะเจออะไรแปลกๆและจะได้พาไปดูกันใน EP ต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากราบสวัสดีครับบ๊ายบาย